ข่าวที่เกิดขึ้นทำให้อดคิดไม่ได้ว่า บางครั้งธรรมชาติก็โหดร้ายกับครอบครัวเหลือเกิน อยู่ดีๆ บ้านก็ถูกน้ำพัดพังไปทั้งหลัง ไฟไหม้วอดวายจนหมดเนื้อหมดตัว โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่เช็ดน้ำตา ยืนมองโชคชะตา ลงโทษ ถึงวันที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ใครล่ะที่จะมาช่วยเหลือเราได้ ประกันบ้าน First Loss ของคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย ด้วยเบี้ยเพียง 400 บาทต่อปี หากโดนไฟไหม้ ฟ้าผ่า หรือระเบิด รับความคุ้มครองสูงสุดถึง 300,000 บาท ภัยธรรมชาติจากพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือสึนามิ เงินหลักร้อย รับความคุ้มครองเป็นหลักหมื่น ไม่เพียงเท่านั้น บ้านพังเสียหายจนต้องหาที่พักอาศัยชั่วคราว ประกันบ้าน First Loss ก็ยังให้ค่าที่พักอาศัยถึง 300 บาทต่อวัน เงินเพียง 400 บาทต่อปี อาจช่วยคุณและครอบครัวได้ ในวันที่โชคชะตาใจร้ายกับคุณ เพราะภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจึงควรกันไว้ดีกว่ากลุ้มนะคะ ซื้อเลยวันนี้ที่ 724.co.th 724 ประกันออนไลน์ ครบทุกประกัน ซื้อได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง